มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ตอนเด็กๆกุ๋งกิ๋งจำได้ว่าวันไปโรงเรียนวันแรก กุ๋งกิ๋งตื่นเต้นมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ปลุกกุ๋งกิ๋งตั้งแต่เช้า ช่วยกุ๋งกิ๋งแต่งตัว และพาไปโรงเรียน แล้วก็เจอคุณครูใจดีรอต้อนรับกุ๋งกิ๋งอยู่หน้าโรงเรียนด้วยค่ะ ที่โรงเรียนมีแต่เรื่องสนุกสนุกมีเพื่อนๆที่น่ารัก กุ๋งกิ๋งมีความสุขตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยล่ะค่ะ เพื่อนๆล่ะคะจำได้ไหมว่าวันที่ไปโรงเรียนครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ฮ่า รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งวันนี้ กุ๋งกิ๋งมีนิทานน่ารักเป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆที่โรงเรียนค่ะเรียนรู้การอยู่ร่วมกันเรียนรู้กฎระเบียบของโรงเรียนและทำความรู้จักสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ เราไปสนุกกับนิทานเรื่องโรงเรียนแสนสุขด้วยกันไปกันเลย
โรงเรียนแสนสุข โรงเรียนของฉัน นั้นช่างกว้างใหญ่ ร่มรื่นสบาย ต้นไม้มากมี เพื่อนๆของฉัน เล่นกันสุขี คุณครูใจดี พี่ๆคอยนำ ทำความสะอาด เก็บกวาดประจำ เราช่วยกันทำ ด้วยความเต็มใจ ห้องเรียนสะอาด กวาดถูทั่วไป ถังขยะมีให้ ทิ้งเป็นที่ทาง ของเล่นมากมาย ผ่อนคลายยามว่าง เล่นเสร็จเก็บวาง ไม่ขวางไม่กอง ไม่ส่งเสียงดัง นั่งเรียนในห้อง มีระเบียบน่ามอง ห้องเรียนของเรา มีห้องสมุด รุดไปเร็วเข้า หนังสือให้เรา เลือกอ่านมากมาย มีห้องดนตรี เป็นที่ผ่อนคลาย เพลิดเพลินสบาย สุขกายสุขใจ ที่โรงอาหาร มีถ้วยจานใส่ สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมี อิ่มแล้วค่อยไป เล่นสนุกเต็มที่ สนามเด็กก็มี เครื่องเล่นมากมาย โรงเรียนเหมือนบ้าน สำราญสุขใจ นักเรียนแจ่มใส สุขกายสบายเอย
ที่ห้องสมุดเป็นที่ที่กุ๋งกิ๋งชอบมากที่สุดเลยค่ะ ที่นี่มีนิทานเยอะ มาอ่านได้ทั้งวันเลย เพื่อนๆชอบส่วนไหนของโรงเรียนกันบ้างคะ ใครชอบห้องสมุด ใครชอบโรงอาหาร ใครชอบสนามเด็กเล่น บอกกุ๋งกิ๋งได้นะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งมีนิทานสนุกๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ รับรองว่าสนุกมากกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋ง Happy World ใน YouTube และกด follow กุ๋งกิ๋งได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋ง Happy World อยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อ ตามมาได้เลยนะ แล้วพบกับรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งได้ใหม่ ทุกวันศุกร์เวลาสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ